สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ วันนี้แอดมินมาดึกเลยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีภารกิจส่วนตัวนิดหน่อยนะครับ แอดมินกลับมาดูเทปของ Kurube เจอกับโอกายาม่านะครับ เฮ้ย ถึงแม้ว่า Kurube จะแพ้0-3นะครับ แต่ว่าผลงานของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เนี่ยทำได้ดีมากทุกคน และก็เป็นเดอะแบกอีกแล้วนะครับ และนี่คือสถิติของบีมครับผม ในแมตช์นี้นะครับ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ตบไปถึง 14 คะแนนครับ จากการรับเสิร์ฟเซตแล้วก็ตบ 11 คะแนนนะครับ แล้วก็จากการที่โอกายาม่าเนี่ยตบมาแล้ว Kurube รับได้แล้วเซตให้บีมตบได้ 3 คะแนนครับ รวมแล้ว 14 นะ แล้วบีมยังบล็อกได้อีก 2 คะแนนครับ เสิร์ฟเอทไปอีก 1 รวมแล้ว 14 บวกกับอีก 3 เป็น 17 17 คะแนนครับทุกคนเยอะมาก แอดมินรู้สึกอยากดู volleyball ในนามของทีมชาติมากๆทุกคน ทั้งเพียว ทั้งบุ๋มบิ๋ม ทั้งบีม ทั้งแนน ทั้งเตย แล้วก็อื่นๆเนี่ย เฮ้ย ดีมาก คงจะมันมากๆนะครับ แล้วก็มองไกลไปถึงการคัดโอลิมปิกนะครับผม โอ้โห อ่ะ ไม่พูดเยอะ ไปดูไฮไลท์จังหวะทำคะแนนของบีมกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone.